สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผม NIK Rider นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาถามพี่เบน BK Superbike นะครับ กับหัวข้อที่ผมเห็นในเว็บพันทิปนะครับทำไมไม่แนะนำให้เล่นรถหลุดจำนำวันนี้ก็จะมาตอบคำถามเป็น Q&A แล้วกันนะครับ แล้วก็ให้พี่เบนเป็นคนตอบนะครับว่าทำไมไม่แนะนำให้เล่นรถหลุดจำนำโอเคครับ
โอเคครับรถหลุดจำนำนะครับ ที่รถที่ไม่มีเล่ม หรือติดไฟแนนซ์อยู่เนาะรถที่ติดไฟแนนซ์ก็คือรถ ที่คนเขาผ่อนอยู่เรามาขาย ประกาศขายตามเล่มหลุดจำนำอย่างเช่น ZX10 เจอราคา200,000เอ็ด ผ่อนได้นู่นนี่นั่นเอกสารนู่นนี่นั่น พอลูกค้าโอนมัดจำจองไปเงินหาย หรือบางคนมีรถหลุดจำนำจริงๆที่เขาซื้อขายกันแบบเป็นรถหลุดจำนำอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำเพราะว่าหนึ่งคือรถไม่ผ่อนงวดต่อ แล้วรถเป็นรถที่ไฟแนนซ์เขากำลังตามล่า เพื่อจะยึดคืนครับ คนที่ซื้อไปมีความผิดนะครับ ตามกฎหมายเลยครับ เรียบร้อยครับรับหนึ่งรับซื้อของโจร รถผิดมือ รับซื้อของโจรแน่นอนครับโดนแน่นอนครับผม แล้วก็ถ้าไฟแนนซ์เขาเอาเรื่องถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นการ รถจำนำมันเข้าข่ายถ้าไฟแนนซ์เข้าไปแจ้ง รถหายขโมยรถอย่างเงี้ยครับ มันโดนแน่นอนครับ รับซื้อของโจรครับ เราไปซื้อรถผิดมือมาครับว่า ชื่อเราไม่ใช่คนผ่อนอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็รถหลุดจำนำไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าหนึ่งคือ เอกสารสิทธิ์ไม่ใช่ของเราด้วย เราผ่อนหมดแล้ว สมมุติเราผ่อนรถหมดเนี่ย เรามั่นใจว่าเราจะได้เล่มไหมครับ หรือเขาบอกว่าเขาผ่อนอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วเขาอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาไม่ผ่อนรถอย่างเงี้ย ปัญหาตามมาทีหลังก็มันมีเยอะ มันไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มไม่คุ้มพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ แต่ที่ผมเห็นส่วนใหญ่ มันจะเป็นมิจฉาชีพซะส่วนใหญ่ที่เอารถตามร้าน ที่เขามีหน้าร้านขายรถบิ๊กไบค์อย่างเช่นพวกผมหรือพี่ๆผมหลายๆคนเนี่ยที่เขามีหน้าร้านรถบิ๊กไบค์หลายๆเจ้าเนี่ยครับเอารถพวกร้านนะครับ ไปหลอกขายไปลงหลอกขาย
ไปแบบเอารูปไปใช่ไหมครับพี่เบน
เอารูปไปครับใช่ใช่เราไปลงหลอกขายราคานั้นราคานี้รถหลุดจำนำราคาถูก ซึ่งผมตอบได้คำเดียวว่าไม่มีอยู่จริงครับ ของถูกและดี มีแต่ น้อยหายากครับยกเว้นว่ารถคนรู้จักขายให้กันอะไรนู่นนี่นั่นอันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งแต่ที่ตามเพจเนี่ยผมมั่นใจว่า 100% ว่าโดนโกงแน่นอนครับ ไม่ใช่ว่ามั่นใจว่าโดนแน่นอนครับ 100%
เพราะวิชาชีพก็ใช้โอกาสแบบนี้ใช่ไหมครับตาม
ใช้ ของถูกล่อครับ
ครับ
ล่อผมเชื่อว่าทุกคนชอบของถูก ผมก็ชอบของถูกครับ หลายๆคนชอบของถูก แต่ของถูกนั้นต้องดูด้วยว่ามันถูกกฎหมายไหมมันจะมีผลตามมาทีหลังหรือเปล่านะครับผมครับ
แล้วอีกเคสหนึ่งอะครับพี่เบนพวกเขาเรียกว่ารถหลุดจำนำแต่มีการสวมเล่มทะเบียนอย่างนี้เอง
อ๋ออันนั้นยิ่งหนักเลยครับ
ยิ่งหนักเลยใช่ไหมครับ
ถ้าเขาตามเจอตามได้แล้วเขาไปสวมเล่มทะเบียนอย่างเงี้ย โดนสองเด้งเลยครับคุกอย่างเดียวคดีอาญายอมความไม่ได้ครับหนึ่งปลอมแปลงเอกสาร
ครับ
ปลอมแปลงเอกสารแล้วก็ รับซื้อของโจร
ครับ
ครับโดนสองเด้งครับหนักหนักกว่าเดิมครับ
อื มก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ปลอม ใช่ครับผม
มันมีอีกเคสนึงคือพี่เบนเราไม่มีเล่มของจริงแต่เขาบอกว่ามีแต่เขาเรียกว่าใบซื้อขายอย่างเงี้ยพี่เบน
ก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็เหมือนเดิมครับเพราะว่า
เราไม่รู้ว่ารถมันเป็นอะไรที่ไฟแนนซ์เขาตามอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับอย่างน้อยคือรถที่เข้ามาขายเนี่ยหนึ่งคุณต้องรู้ว่าเขาร้อนตังค์
ครับ
แล้วเขาจะมีตังค์ส่งเปล่าขนาดรถเขายังผ่อนอยู่เขายังไม่มีเขาต้องเอามาจำนำเราเนี่ยแสดงว่าเขาไม่มีตังค์ส่งรถละ
ครับ
แสดงว่ารถคันนั้นต้องมีปัญหาแน่นอนครับ
ก็ไฟแนนซ์ก็ตาม
ใช่ครับใช่
ก็เป็นคดีความหลายเคสเนาะครับพี่เบน
ใช่ครับถ้าอย่างเงี้ยถ้าผมแนะนำว่าจะเอารถไปจำนำหรือเอาไปแบบไปฝากเขาฝากขายจำนำอย่างเงี้ย
ครับ
ผมแนะนำให้ติดต่อร้านที่เขารับซื้อบิ๊กไบค์หรือรับซื้อรถ มือสองทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ลองถามเขาดูว่าเขาช่วยเราได้บ้างสามารถปิดยอดให้ได้ไหม
อ่ากรณีปิดยอด
หนึ่งเพื่อป้องกันใช่ครับหนึ่งเพื่อป้องกันเครดิตบูโรของท่านเอง
ครับ
สองก็เพื่อตัดภาระปัญหาอะไรก็ว่าไปครับแล้วก็มันจะไม่มีภาระตามมาทีหลังครับ
เหมือนกรณีขายดาวใช่ไหมครับพี่เบนแล้วก็ให้ร้านติดเอาเล่มตัวจริงมา
เหมือนกรณี ใช่อันนี้ผมก็เจอมาบ่อย
ครับ
ขายดาวเราไม่เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อ
อ่า
อย่างนี้ก็มีปัญหากันเยอะครับหนึ่งเช่นพอขายดาวไม่เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อรถหายเขาเอารถไปล้มบ้างไปมีปัญหาเฉี่ยวชนบ้าง แล้วก็
เอาข้ามไป
เขาใช่จังหวัดเลยอยู่จังติดลาวเขาข้ามประเทศลาวบ้างนู่นนี่นั่นบ้างสุดท้ายรถหาย
อ่า ครับ ครับ
คนผ่อนก็เป็นเราไฟแนนซ์ก็มาฟ้องเรา
อ่า
แต่คนที่เอารถเราไปอ่ะเขาก็ไม่รู้ไม่ชี้ก็ได้อะไรประมาณนี้หรืออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่หลักๆก็คือรถ
ครับ อ่า
ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคุณนิกเมื่อกี้
รถหลุดจำนำเอ้ยไม่ใช่รถอะไรนะ
หลุดจำไอ จำหน้าเล่มเหรอใช่ไหมจำหน้า
เออจำหน้าเล่มใช่ครับมีแต่ไม่
ไม่เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อเนาะ
อ่าครับ
อันนี้ก็ผมก็แนะนำว่าถ้าจะทำอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนสัญญาให้ชัดเจนครับ
ครับ
จับมือคนที่จะซื้อรถเราเนี่ยไปกรุงศรีหรือไปธนาคารที่เป็นไฟแนนซ์ของเขาเพื่อทำการเปลี่ยนสัญญาให้ถูกต้องเจ้าของรถจะใจอ่อนนะครับอย่างนี้อันตรายนะครับรถเราไม่คุ้มครับไม่คุ้ม
ครับ อ่า อ่า ไม่คุ้มไม่คุ้มนะครับ
ครับเครดิตเราด้วย
อ่าก็เลยอยากให้พี่เบสให้ผมรู้เดี๋ยวกรณีเล่มรถหน้า 18ที่ไฟแนนซ์ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ให้ได้
ครับ อ๋อหน้า18ใช่ไหมครับ
ครับ
หน้า18ถ้าสมมติว่าหน้า18อันนี้ยกตัวอย่างเล่มอย่างเช่นเนาะ อันนี้ผมปิดอันนี้ก่อนดูก่อนผมช่วยกันนะ
ครับ
เจอชื่อ อันนี้ยังไม่มีชื่อ
ครับ
อย่างเช่นนี้ครับอันนี้คือปกติ
อ่า เล่มปกติใช่ไหมครับ
เป็นการโอนย้ายปกติแต่ถ้าหน้า18ก็คือเขาต้องลงว่ารถคันนี้เปลี่ยนโครงเปลี่ยนเครื่อง
ครับ อ่า เล่มชำรุด
เล่มชำรุดอุบัติเหตุ
อ่า
หรือไม่งั้นก็อีกอันนึงคือที่ผมเจอมาเล่มคนตาย
ฮะ
เจ้าของรถตายครับแล้ว
เอา
ก็โอนเปลี่ยนโอนกรรมสิทธิ์
อ๋อแบบนี้ด้วยเหรอครับ
มีครับมันจะมาขึ้นคดีดำคดีแดงมันจะตอกตรงนี้ด้วย
อ่านี่ที่เคยเจอนะเคยนะ
มันคือ มันมีหลายกรณีเหมือนกันแต่คดีดำคดีแดงนี่ต้องดูว่าเขาโอนกันหรือยังเรียบร้อยหรือยังแต่ถ้าโอนกันเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยก็ซื้อขายได้ปกติครับ
<laughs> ครับ
โอนขนส่งได้ไม่ต้องตกใจอันนี้ได้เหมือนกันครับผม
อืม ครับ
แต่มันจะมีผลกับไฟแนนซ์ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่รถบางคันหน้า18ปกติแต่ผมเราตรวจเข้าไปก็เจอก็มีครับเจอมี
เอ้า อย่างนี้ก็ได้ครับพี่เบน
ได้ครับได้
อ๋อ
ใช่ครับเพราะต้อง บางครั้งก็ต้องตรวจครับเพราะว่า คือบางคนหน้า18บางคนคือเอาไปตีเล่มชำรุดมาก็ได้ครับ
ครับ
รถที่รถล้มแล้วได้เปลี่ยนเลขคอเลขเครื่อง
อ่า อ่า
เขาทิ้งเล่มเขาไปแจ้งเล่มใหม่ว่าแจ้งเล่มชำรุด
อ่า
พอแจ้งเล่มชำรุดปั๊บ เล่มชำรุดก็ต้องระแวงก็ต้องไปเช็คขนส่งกันว่าหน้าเดิมของเขาอ่ะเคยแจ้ง
มันก็
ล้มมาหรือเปล่านู่นนี่นั่นมาหรือเปล่าประมาณนี้ครับผม
เนี่ยแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ของร้านใช่ไหมครับพี่เบน
กลยุทธ์ของร้านกับลูกค้าบางส่วน
อ่า ครับราคาบางส่วนที่เขา
ใช่ใช่เอาเราไม่มัวเราไม่เหมาร้านดีกว่า
อ่า ไม่เหมาร้านครับอ่า
เราบอกว่าเป็นกลยุทธ์ของลูกค้าดีกว่า
อ่าครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ กรณีที่ไปเจอรถแบบว่าพี่เวียนแบบว่าไปเจอรถไม่น้อยเล่มหน้าแปดสะอาดแต่ไปเจอเหมือนกับ พวกเหมือนเราเป็น พ่อค้าเนาะเราก็ดูออกเนาะแต่ลูกค้าย้ำว่ารถไม่น้อยจริงๆเนี่ยเราจะมีการอันนี้เป็นทริคนะทริคการดูอ่า
อืม อ๋อถ้าผมจะดูคือดูต้องดูสภาพโดยรวมครับบอกคันนี้บอกว่าวิ่งมา10,000
อ่า อ่า
โล
อ่า
แต่จานเบรกหน้าหลังเนี่ยโห
จม
มันบางซะแบบ เบรกไหม้อะครับใช้จนเบรกไหม้แล้วแบบ
ครับ
ก็คืออันนี้ผมพูดตรงๆนะผมไปเจอมาหลายหลายคันมากลูกค้าไปซื้อรถมือสองมาจากที่อื่นหรือไปซื้อมาตามบ้านแล้วเขาไปกอมาก็ไม่รู้นะ
ครับ อ่า ครับ
แต่ผมไปดูเลยสภาพผมบอกเลยว่ารถคันนี้กอไหมแน่นอนผมมั่นใจสภาพรถ10,000
<laughs>
เดียวแต่สภาพแบบ มันไม่ใช่สภาพโดยรวมกับจานเบรกแล้วก็ผ้าเบรกอ่ะผมดูถึงผ้าเบรกข้างในด้วย
อ่า ครับ
โอ้ยรถ10,000 เดียวทำไมผ้าเบรกหนักขนาดนี้คือแบบ คุณเอาไปขี่สนามมาหรือเปล่าเนี่ยหรือเอาไปแบบ
<laughs>
MotoGP เหรอหรือแบบ
มันทำไมจมขนาดนี้ใช่ไหมพี่
เจอไฟแดงก็ต้องรอบตัด299แล้วเบรกหนักเบรกหนักอย่างเงี้ยเหรอครับอะไรประมาณนี้ครับต้องดูสภาพโดยรวมประกอบด้วยครับรถกอไม้ดูถามว่าดูยากไหมดูยากแต่ถามว่าถ้าดูบ่อยๆหรือผมดูรถบ่อยๆเราจะชินครับแล้วเราจะเข้าใจสภาพรถว่ามันควรประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เออ อืม ครับ อ่า
แต่ที่จะชัดเจนก็คือผมรื้อออกมาเปิดกรองอากาศดูข้างในอะ
ครับ อ่า
รถ10,000 โลยังไงกรองจะไม่ดำถึงจนถึงแบบ
<laughs>
เมี่ยมอะ
ครับ
แต่ถ้าแบบเปิดออกมาแล้วแบบดำโอ้โหกรองอากาศทำไมมันไปขนาดนี้วะแสดงว่ารถคันนี้ น่าจะสงสัย
รถหมื่นโลนี่ก็ต้องมีพวกเขาเรียกว่าเปิดถังขึ้นมามันจะมี mark ของรถอยู่ใช่ไหมครับพี่เบียน
ใช่ครับใช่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 
การดูพวก mark พวกอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับดูหลายอย่างครับดูหลายอย่างครับรถมือสองดูหลายอย่างครับ
<laughs> ก็ประสบการณ์ที่ไปดูรถมาหลายๆนะ
ใช่ครับ ต้องใช้ประสบการณ์ดูพอสมควรครับ
อ่า นะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ครับ อยากให้พี่เบนฝากร้านหน่อยครับ แล้วก็เพจด้วย
อ๋ออ๋อแต่ก่อนที่ฝากร้านผมฝากนี่ก่อนดีกว่า ฝากลูกค้าก่อนว่าถ้าจะซื้อรถ
อ่าโอเคอ่ะฝากนะครับ
ของถูกไม่มีในโลก มีก็มีน้อย รถหลุดจำนำอย่าซื้อเด็ดขาดครับ รถ ไม่มีเล่มหลุดจำนำอย่าเล่นนะครับ เป็นไปได้เลี่ยงให้เลี่ยง เราไปหาซื้อรถที่แพงกว่าหน่อยแต่ มันก็ไม่ปลอดภัยใช่ครับปลอดภัย
ปลอดภัยเลย ครับ
ก็ฝากลูกค้าแค่นี้ครับ อย่าเห็นแก่ของถูกเลยครับ ซื้อของดีๆดีกว่าครับผม
อืม
แล้วก็ฝากร้านนะครับ BK Superbike เมืองเลยนะครับผม สนใจรถบิ๊กไบค์มือสองซื้อขาย
อ่า
ทักหาผมได้ครับ รับซื้อถึงบ้านครับ รถบ้านผมยิ่งชอบครับ
ครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวไอไว้ด้านบนนะครับเพจของร้านทางร้าน BK นะครับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับต้องขอขอบคุณพี่เบน
ครับผม
BK สไวมากครับที่ให้ข้อมูลกับของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์กับพี่เบน BK สไวขอจบที่วันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ